เล่าประสบการณ์ฝึกงานทำอนิเมะแผนก Animator ที่MITTA Studio 1. เตรียมพอร์ตยื่นส่งฝึกงาน โดยผมจะยื่นฝึกแผนก Animator ผมจึงได้เตรียมพอร์ตเป็นคลิปแอนิเมชัน showreel ของผมทั้งหมดไว้ ก็คือนำผลงานแอนิเมชันทั้งหมดที่ผมเคยทำมา มาตัดต่อรวมกันเป็นคลิปสั้นๆ ภายใน 1 นาที 30 วิ โดยในส่วนท้ายคลิปให้เราใส่ชื่อของเรา แผนกที่เราอยากจะเข้า และอีเมลในการติดต่องาน ส่วนเรซูเม่ให้เราไปที่เว็บไซต์ Super Resume และกรอกข้อมูลของเราลงไปทั้งหมด เสร็จแล้วก็เซฟเป็นไฟล์ PDF ออกมา เพื่อที่จะได้เอาไปยื่นขอฝึกงานทางอีเมลกันต่อ 2. ส่งอีเมลสมัครฝึกงาน ให้เราไปที่เพจ MITTA Studio เลื่อนลงมาเราก็จะเจอกับอีเมลของบริษัท MITTA Studio นะครับแล้วก็จะติดต่อกันไปทางอีเมลนี้เลย หรือถ้าใครกำลังหาบริษัทที่จะฝึกงานอยู่เนี่ย ผมก็แนะนำกลุ่มไทย 2D Animator และกลุ่ม CG Animation Job Thailand เข้าไปตั้งโพสต์หาที่ฝึกงานกันได้เลย และนี่เป็นตัวอย่างอีเมลที่ผมเขียนส่งไปนะครับ หัวข้ออีเมลก็เขียนไปเลยนะครับว่าเราจะสมัครฝึกงานในตำแหน่งอะไร รายละเอียดเนื้อหาก็ดูของผมเป็นตัวอย่างประกอบการเขียนได้เลยนะครับ และที่สำคัญเขียนระบุเวลาฝึกงานของเราด้วยนะครับ และในอีเมลนี้ผมก็ได้แนบเรซูเม่และพอร์ตผลงานของผมทั้งหมดเป็นลิงก์วิดีโอที่ผมได้อัปโหลดไว้บน YouTube นะครับ เพื่อที่ฝ่าย HR จะได้ดูผลงานของผมได้ง่าย หลังจากที่เราส่งอีเมลไปแล้วก็รออีเมลตอบกลับจากทางบริษัทภายในเวลา 1-2 อาทิตย์ และผมก็ได้รับอีเมลจากทางบริษัทว่ายินดีได้รับนักศึกษาฝึกงาน 3. ฝึกงานออนไลน์วันแรก หลังจากที่ได้โทรคุยกับพี่ที่จะฝึกงานผมแล้ว ผมก็ได้ถูกเชิญไปอยู่ในกลุ่ม Discord ของทางบริษัท โดยในวันแรกจะยังไม่ค่อยมีอะไรมาก บ่ายโมงผมก็ได้เข้าไปฟังการประชุมงานของบริษัท เวลาเขาทำแอนิเมชัน1ตอนจะมีการคุยงานบีฟงานกันเป็นยังไงบ้าง พอผมได้ฟังการประชุมเสร็จ ผมก็ได้แนะนำตัวให้กับพี่ๆที่บริษัท 4. งานที่ผมได้ฝึกพร้อมกับเทคนิคที่ได้ งานแรกที่ผมได้ฝึกคือฝึก Animate Animation จากเรื่องตื่น โดยพี่ที่ฝึกงานจะส่ง Layout มาให้ผม Layout คือการนำช่องรูปภาพจาก Storyboard มาวาดเก็บรายละเอียดทั้งหมดของฉากให้ดูสมบูรณ์มากที่สุด โดยโปรแกรมที่ใช้ฝึกก็คือโปรแกรม Toon Boom ช่วงแรกพี่ที่ฝึกงานก็จะแชร์จอใน Discord สอนใช้โปรแกรม Toon Boom เบื้องต้นก่อน หลังจากพี่เขาสอนเสร็จก็จะลองมอบหมายงานให้เราลองฝึก Animate ในโปรแกรม Toon Boom ดู โดยพี่เขาจะให้ Layout ทั้งหมด 4 รูปมา Layout 4 รูปนี้คือ Key Animation หลัก ก็คือการขยับหลักๆ ที่จะเกิดขึ้นในฉากนี้ หลังจากนั้นพี่เขาก็จะบีฟมาว่าตัวละครในฉากนี้จะมีการขยับยังไงบ้าง สีหน้าท่าทางอารมณ์ของตัวละครในตอนนั้นเป็นยังไง และให้เราลองฝึก animate ดู และ final หลังจากที่ comp รวมฉากและใส่เอฟเฟกต์ออกมาก็จะเป็นแบบนี้ งานที่ 2 ผมก็ได้ฝึกการวาด Layout พี่เขาก็ได้ส่งรูปจาก Storyboard กับ Character Sheet ของตัวละครมา ให้เราวาดเก็บรายละเอียดรูปจาก Storyboard ให้ดูสมบูรณ์มากที่สุดจนเป็น Layout หลังจากที่ผมวาดเสร็จผมก็ส่งให้พี่เขา และผมก็ได้คอมเมนต์จากพี่ที่ฝึกงาน พร้อมกับใบเหลือง ใบเหลืองก็คือเป็นการวาดแก้ไขของพี่ที่สอนฝึกงาน เพื่อไปใช้ปรับปรุงแก้ไขใน layout ของเราให้ดีขึ้น งานต่อไปผมก็ได้ฝึกการ composite หรือการ comp รวมฉากและใส่เอฟเฟกต์เนื่องจากในงานแรกที่ผมได้ลอง comp ไปแสงมัน over เกิน พี่ที่ฝึกงานจึงได้มาสอนแนะนำการ comp เบื้องต้นก่อน และให้ผมลองฝึก comp ดู และเทคนิคที่ผมได้คือ การทำแสงฟิลเตอร์ในภาพให้เปอร์เซ็นต์ opacity น้อยลงให้เหลือแค่ 2%และปรับเป็น soft light ก็จะได้เป็นประมาณนี้ครับ แล้วก็แสงฟุ้งที่มาจากท้องฟ้าตรงนี้นะ ก็ให้ปรับเปอร์เซ็นต์ opacity แค่ 9%พอ และใช้โหมด lighter color แล้วก็การใส่ฟิลเตอร์บรรยากาศโดยรวมตรงนี้นะครับ ผมก็ดูดสีมาจากตัวอาคารเลยนะครับ ที่เป็นสีไม้นะ ใช้เป็น layer color นะครับ ปรับ opacity แค่ 12%พอ ก็จะทำให้แสงไม่จ้าจนเกินไปได้ แล้วก็สีบรรยากาศโดยรวมดูเข้ากันมากขึ้น layer ด้านบนตรงนี้ก็เช่นกันนะครับ จะเป็นสีบรรยากาศโดยรวมของท้องฟ้านะ สีด้านหน้าเนี่ยก็คือสีที่ผมดูจากท้องฟ้าด้านหลังมาใช้นะ งานสุดท้ายของผมคือ เนียนอนิเมะหรือก็คือแฟนแอนิเมชันโดยผมได้หยิบมังงะเรื่อง jujutsu kaisen มาใช้ในการฝึกทำเป็นแฟนแอนิเมชันในครั้งนี้ ส่วนวิธีทำก็คือเริ่มจากการทำ storyboard ก่อน ช่องแรกจะเป็นรูปภาพ โดยผมก็ได้นำช็อตในมังงะมาใส่ ช่องที่ 2 จะเป็น action คือการเขียนอธิบายการขยับทั้งหมดของแอนิเมชันในฉากนั้น ช่องที่ 3 Dialogue จะเป็นบทพูด ช่องที่ 4 Time เวลาจะเป็นจำนวนเวลาที่ใช้ในฉากนั้น พอเราทำ storyboard เสร็จแล้ว ต่อไปก็จะเป็นการทำ animatic ก็คือการนำภาพจากใน storyboard มาลองทำเป็นแอนิเมชันแบบขยับง่ายๆดู พอผมทำ animatic เสร็จแล้ว ผมก็ได้ส่ง animatic ไปให้พี่เขาช่วยเช็คดู พี่ที่ฝึกงานก็คอมเมนต์มาว่า action ดูช้าไปนะ ลองทำให้ action ดูเร็วกว่านี้ดู และพี่เขาก็ได้ช่วยวาด storyboard ในมุมกล้องใหม่ๆ ให้ผมลองเลือกช็อตที่ชอบ และลองเอาไปปรับใช้กับงานของตัวเองดู ต่อไปผมก็จะ sketch แอนิเมชันโดยในงานนี้ผมต้องฝึกเป็นคนวาด key animation ด้วย ก็คือวาดกำหนด key animation ของการขยับหลักๆก่อน โดยทำเป็นสัญลักษณ์ไว้ และหลังจากนั้นก็กำหนด in between ภาพที่อยู่ระหว่างกลางของ key animation ว่าควรจะใช้กี่รูป เพื่อทำให้แอนิเมชันของเราดู smooth และออกมาดูดีมากที่สุด และ in between ก็ยังมีเรื่องของ timing and spacing slow in slow out และก็ break down แล้วก็จริงๆ แล้วผมมีแอบข้ามขั้นตอนนะครับ ก่อนจะ sketch key animation ต้องวาด character sheet ของตัวละครก่อน ซึ่งผมคิดไว้ว่าจะเอาลายเส้นของโกโจในซีซั่น1กับซีซั่น2มารวมกัน แล้วก็งานสุดท้ายอันนี้ผมยังทำไม่เสร็จนะครับ เพราะว่าผมจะฝึกงานเสร็จในวันที่ 5 พฤษภา ตอนนี้มีแค่เส้นล่างแอนิเมชันต่อไปก็ตัดเส้น ลงสี ทำฉากหลัง แล้วก็เอาไป comp รวมฉากใส่เอฟเฟกต์แล้วก็เอาไปตัดต่อวิดีโอใส่เสียง sound effect ต่างๆ งานชิ้นนี้ก็จะเป็นอันเสร็จสมบูรณ์ครับ ถ้าอยากได้เทคนิคอื่นๆอีก ผมก็ได้ทำเป็นคลิปแจกเทคนิคทำอนิเมะลงไว้ในช่องแล้ว เข้าไปดูกันได้นะครับ ก็ถ้าชอบคลิปนี้ฝากสนับสนุนช่องเรากันต่อไปด้วยนะครับ ผม l1ize หรือว่าไมค์ก็ต้องขอตัวจากลากันไปก่อน ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ